สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์น้องเออีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ พามาเจอสายลุยกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาลงห้วยบรรทุกหนักจัดเต็ม รุ่นไหนไปไม่ได้นะคะ เป็น Isuzu D-Max โฟร์ Wheel นะคะ เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสอง ได้รถใหม่ของแต่งจัดเต็ม เดี๋ยวเราไปชมคันนี้กันค่ะ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสอง ตอนเดียว โฟร์ Wheel นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย นี่ให้ดูโฉมหน้ารอบคันกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเจาะลึก คันนี้มาพร้อมกับล้อลูกโม่ ยางใหม่แล้วก็บันไดด้านข้างนะคะ นี่หูรัดรอบคัน ที่สำคัญเรายังใส่ให้ในส่วนของกันชนท้ายพร้อมหูลากจูง ใหม่ๆกันเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้มาติดรถนะคะ เราซื้อใส่ให้ใหม่เลย แม็กไลเนอร์ สภาพบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยกริบสำหรับใครที่ตามหาตอนเดียว โฟร์ Wheel อยู่นะคะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับคันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสอง เดี๋ยวเราไปดูภายในและเลขไมล์กันค่ะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่ภายในประตูก็เป็นแบบไฟฟ้า เบาะหนังสีดำ ภายในถุงยังไม่ได้แกะเลยค่ะท่านผู้ชม ด้านบนหลังคาสะอาดสะอ้าน เบาะใหม่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันค่ะ ไมล์เท่าไหร่เอ่ย ชิมก่อนนะคะ ไมล์หกร้อยเจ็ดสิบหกกิโล เออ ไงล่ะ เหมือนได้ป้ายแดงกันเลยสำหรับคันนี้ ใครที่อยากได้และสนอกสนใจรีบทักหาน้องเอเลยนะคะ มีประวัติหรือไม่มีประวัติก็ง่ายมากที่น้องเอนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ดันทุกเคสกันเลย เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากค้าขายไม่ต้องเดินบัญชีนะคะ นี่เรามีให้เลือกหลายคันด้วยซ้ำนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเจาะคันสีขาว อ่ะ ต่อไหนๆก็ไหนๆแล้วต่อไปที่ รีโวบ้าง นี่สาดให้ดูก่อนอยากได้คันไหนก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ พิกัดของเราอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สามารถซื้อรถได้ทั่วประเทศนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถถึงบ้านจ้า